สวัสดีค่ะทุกๆคน ก่อนอื่นฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากเอ่ยถึงพญานาคเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก เนื่องจากเป็นตำนานความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน แถมช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่มีพญานาค มีอิทธิฤทธิ์แรงสามารถดลบันดาลทรัพย์และโชคลาภให้กับผู้คนที่บูชา พร้อมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นอกจากนี้เวลาไปวัดหรือศาสนสถานต่างๆ ก็มักจะเห็นบันไดหรือรูปปั้นพญานาคอยู่ตลอด ซึ่งพญานาคนั้นเปรียบดังสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และอุดมสมบูรณ์อีกด้วย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีข้อมูลพญานาคของคนเกิดทั้งเจ็ดวันมาฝากกันด้วยนะคะ เริ่มจากคนที่เกิดวันจันทร์ คือพญานาคชื่อว่าภุชงค์นาคราชนะคะ จะตั้งอยู่ณแก่งกระเบา ตำบลบ่งขาม อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนะคะ ถ้าใครที่อยู่แถวๆนั้นหรืออยู่ในละแวกใกล้เคียงก็สามารถแวะไปสักการะบูชาได้นะคะ แล้วก็ถัดมาสำหรับพญานาคประจำตัวคนเกิดวันอังคาร ก็คือพญาสุวรรณนาคราชนะคะ อยู่ที่วัดศรีพันต้น ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่านนะคะ ก็สามารถแวะไปสักการะกันได้ แล้วก็ถัดมานะคะ พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ ก็คือพระยาศรีสุทโธนาคราชนะคะ อยู่ที่วัดสิริสุทโธคำชะโนด ตำบลวังทอง ตำบลบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่คำชะโนดเลย ใครยังไม่เคยไปก็แวะเวียนกันไปได้นะคะ แล้วถัดมานะคะ ก็คือพญานาคประจำตัวคนเกิดวันพุธกลางคืน คือพญาศรีมุกดามหามุนี ดิลปานนาคราชนะคะ ตั้งอยู่ที่วัดพระพุทธบาท ภูมโนรม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะคะ แล้วก็พญานาคประจำตัวคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คือพญาศรีสัตตนาคราชนะคะ ลานศรีสัตนาคราชนะคะ อยู่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนี่เองนะคะ แล้วก็ถัดมาพญานาคประจำตัวคนเกิดวันศุกร์ ก็คือพญาธนมูลนานาคราชนะคะ วัดป่าปากโดม ตำบลโพไทย อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แล้วถัดมานะคะ พญานาคประจำตัวคนเกิดวันเสาร์ คือพญามุจรินนาคราช ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุบางพวน ตำบลพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ซึ่งก็โด่งดังในเรื่องพญานาคมากเลยนะคะ สำหรับจังหวัดหนองคาย แล้วก็ถัดมานะคะ พญานาคประจำตัวคนเกิดวันอาทิตย์ คือพญาอนันตนาคราช ตั้งอยู่ที่วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานี่เองนะคะ ทั้งนี้ก็ยังมีความเชื่ออีกว่า คนที่เกิดวันเสาร์มีความใกล้ชิดกับพญานาคมากที่สุด ดังจะเห็นได้ว่ามีพรประจำวันเกิดเป็นปางนาคปรก รวมไปถึงคนที่เกิดมีความสัมพันธ์กับเลขเจ็ด เช่น เกิดวันขึ้นหรือแรมเจ็ดค่ำเดือนเจ็ด และคนที่เกิดในราศีมังกร เมษ กรกฎ กัน พิจิก ที่เป็นคนดวงดี มีบารมีขององค์พญานาคคุ้มครอง แถมท่านยังประทานทั้งเงินงานบารมีและความสุขให้อีกด้วย ใครเกิดวันไหนลองไปไหว้พญานาคตามวันเกิดของตัวเองกันดูนะคะ ถ้าอยู่ในประเทศไทยแนะนำว่าให้รีบไปสักการะกันเลย ส่วนใครที่อยู่ไกลหรือไม่สะดวกแนะนำว่าให้บูชาท่านตามกำลังทรัพย์ของตน ไม่ให้ลำบากเดือดร้อนเกินตัว โดยวิธีการที่ง่ายที่สุดในการบูชานั่นก็คือการสวดมนต์ภาวนารักษาศีล หมั่นทำบุญให้ทานแก่คนยากไร้และอุทิศบุญกุศลแก่พญานาค หากทำได้ตามนี้นะคะ รับรองว่าจะช่วยเสริมชีวิตของคุณ ให้ปังทั้งในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ ชื่อเสียงและบารมีแน่นอนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายนี้ก็ขอให้รับชมอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ